สวัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้นะครับจะพูดถึงเรื่อง method ใน enum นะครับ method ใน enum ครับอย่างที่บอกไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่า enum กับ class เนี่ยค่อนข้างจะคล้ายกันอยู่นะครับ ก็คือว่าใน class นะครับมี method ได้นะครับ ใน enum ก็มี method ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันระหว่าง class กับ enum ก็คือว่าเรื่องของจำนวน object ใน class นั้นนะครับ ก็นี่คราวนี้มาดูเรื่องของสิ่งที่เหมือนกันนะคือว่าถ้าเราต้องการสร้าง method นะเหมือนที่เราสร้าง method ใน class เนี่ยทำได้ยังไงนะครับนะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ เราก็มาที่ enum อันเดิม enum grade นะครับ enum นี้ก็จะมีค่าที่เป็นไปได้อยู่ 5 แบบนะ A B C D นะ F นะครับคราวนี้แต่ละเกรดเนี่ยนะครับ ก็จะมีแต้มนะฮะเป็นแต้มคะแนนว่า A ได้ 4 แต้มใช่ไหมฮะ B ได้ 3 แต้มอะไรเป็นต้นนะครับ เราก็เขียน method ตัวนี้เพื่อที่จะดึงค่าแต้มคะแนนนี้ขึ้นมานะครับ เขียนไปนะครับบอกว่าเนี่ยมี method ชื่อว่านะครับ int นะครับ int แล้วก็ชื่อว่า get point นะครับ ดึงแต้มคะแนนมานะครับสีไม่ตรงกันนะครับก็ดูวิธีการเขียนนะครับ get point นะครับ มาถึงปุ๊บ ก็เขียนโค้ดตามนี้ครับ switch ต้องการเปรียบเทียบถูกไหม switch case นะครับ ถ้าเป็น A นะครับ ก็ให้ return 4 นะครับ คือ method เนี้ยเขาคืนค่าเป็น int ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเป็น A ก็คืนค่า 4 นะครับ ต่อไปก็ถ้าเป็น B นะครับ ก็คืนค่า 3 นะครับ เขียนไปเรื่อยนะครับ สุดท้ายก็เป็น default นะฮะ default ก็คือถ้าเกิดไม่เข้าเคสไหนเลยนะ เป็น F นั่นเองนะครับ ก็ให้ return 0 นะครับ จริงๆตรงนี้ต้องเขียนต่อนิดนึงนะครับเป็นเคส C กับ D นะอีก2เคสนะ เคส C กับเคส D นะเขียนเพิ่มตรงนี้เข้าไปนะครับครับอันนี้คือ method get point แต่เขียนไม่เสร็จนะหมายว่าตรงนี้ผมยังไม่ได้เขียนนะเงื่อนไขการ switch นะครับ ก็เขียนว่า switch นะฮะ switch this นะครับ คือเรียกว่าตอนนี้ object ที่เราพูดถึงตอนนี้เป็นอะไรนะ เป็น A เป็น B เป็น C นะครับ ถ้าเป็น A ก็คืนค่า 4 เข้าไปนะครับ เห็นโค้ดแล้วอาจจะ จริงๆก็น่าจะเข้าใจง่ายเพราะว่ามันก็แค่เปรียบเทียบเฉยๆว่า ตอนนี้ enum ตรงนี้มีค่าเป็นอะไรนะ A B หรือ C D หรือ F นะครับ คราวนี้มาลองวาดรูปดูนะครับ เพื่อจะเข้าใจมากขึ้นนะฮะหรืออาจจะ น้อยลงนะครับหรือเท่าเดิมนะครับ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ นี่คือ enum grade นะครับก็มี object นะครับทั้งหมดนะครับผมว่าเป็น object แล้วนะกลมๆนะครับ เกรด A เกรด B เกรด C นะเกรด D แล้วก็เกรด F นะครับมีทั้งหมดอยู่ 5 object นะครับ ถ้ามีการเขียนโค้ดนะฮะตามนี้นะครับบอกว่าเนี่ย อันนี้สมมติเป็นโค้ดที่อยู่ใน main แล้วกันนะครับ ก็เขียนไปนะ เกรดนะครับ เกรด G เท่ากับนะครับ เอากันแค่นี้ก่อนนะครับเกรด G เฉยๆกันนะครับเกรด G เนี่ยนะครับมาถึงปุ๊บก็เป็น reference อันหนึ่งนะครับ เกรด G นะครับเท่ากับ สมมติให้อ้างถึงตัว C แล้วกันให้อ้างถึงตัว B แล้วกันนะครับ ก็เกรด G เท่ากับ เกรด dot b นะครับ อันเนี้ย ก็จะอ้างถึง object ตัวนี้ครับ b นะครับ เขียนต่อนะครับ เกรดนะครับเกรด x นะครับเท่ากับ grade b เหมือนกันนะครับ เราก็จะมีอีก reference หนึ่งครับอีกตัวหนึ่ง นะครับชื่อว่า x นะอันนี้ก็จะอ้างถึง object b เหมือนกัน นะครับคือสังเกตว่าเราจะไม่สร้าง object ใหม่ครับใน enum นะครับเราจะอ้างถึง object ที่ประกาศไว้เนี่ยนะครับแค่5ตัวนี้นะเท่านั้นนะครับ หรือว่าเราเขียนต่อนะฮะ grade y นะเท่ากับ grade dot a อย่างนี้เป็นต้นก็จะมีอีก reference หนึ่งนะครับ y นะครับ อ้างถึงตัวนี้ครับตัว a นะครับ โอเคนะครับต่อไปนะครับเราก็ลองเรียก method ดูนะครับเราก็บอกว่า พิมพ์ นะครับ x dot นะครับ get point นะครับ semicolon นะครับ ตอนนี้ x เนี่ยนะครับอ้างถึง b ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตัว this เนี่ยนะครับก็คืองานนี้ this ก็คือตัว x นั่นเองนะครับ this กับ x คืออันเดียวกันนะครับ มันก็ b นั่นเองก็คือ b ถูกไหมครับมันก็เข้าเคสนี้ครับเคสที่ว่าเป็น b ก็ คืนค่า3นะครับเพราะฉะนั้นก็คำสั่งนี้ก็จะปริ้นค่า3ออกมานะครับ ก็สรุปว่าเราก็ใช้ enum นะครับในการที่จะเก็บข้อมูลที่มีค่าที่เป็นไปได้อยู่ไม่กี่ค่านะครับ แล้วก็ใน enum เนี่ยสามารถที่จะสร้างเขียน method ได้นะครับ